โอ้ฟ้าคือมาแดงคักหลายพี่น้อง ตะเว็นพวมสิขึ้น ฟ้าแดงจึ่งขื่ง มาทางภูเขาพู้น โอ้ยอย่างหนาวเลยพี่น้องเอ้ย แดงเป็นแถวมา เจ็ดโมงยี่สิบนาทีเนาะ มื้อนี้สิอากาศดีอยู่ดอกเบิ่งทรง แต่ว่าหนาวอย่างแรงเลยพี่น้อง สาวตุ้มบอกเลยว่า หนาวเย็นแหม เย็นจ้อยจ้อยเย็นเลิกเลิก เย็นคือยามมื้อเช้าไปยามแงบ โอ๊ย มันเย็นจนแบบ ต้องใส่เสื้อผ้า ยังต้องใส่เสื้อผ้าหนาอยู่นะ